รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมและนี่คือรายการเมืองไทยใช่เลยนะครับกลับมาพบกับผมสุทธิพงษ์ทัศน์พิทักษ์กุลและทีมงานเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมครับตั้งแต่เหตุการณ์ก่อวินาศกรรมกราดยิงผู้บริสุทธิ์นะครับที่ปารีสที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตนับร้อยนั้นนะครับเรื่องนี้ก็ส่งผลกระทบยังเรื่องของมาตรการรักษาความปลอดภัยและความมั่นคงในรัฐบาลไทยนะครับรัฐบาลไทยล่าสุดนี้ออกมาตรการคุมเข้มนะครับสั่งให้หน่วยงานต่างๆทั้งตำรวจและทหารนะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกคนได้มีการเพิ่มมาตรการความปลอดภัยและความเข้มงวดกวดขันในเรื่องของความปลอดภัยต่อทั้งชีวิตของผู้คนและนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะในเมืองเศรษฐกิจสำคัญสำคัญเมืองท่องเที่ยวสำคัญสำคัญอย่างเช่นพัทยาเป็นต้นนะครับแต่หลายคนกลับมองว่ามาตรการคุมเข้มหรือการเข้มงวดเพิ่มขึ้นในเรื่องของความปลอดภัยที่รัฐบาลมีนโยบายนี้นะครับอาจจะทำให้บรรยากาศในการท่องเที่ยวนั้นเสียไปนะครับวันนี้คุณศิรินันท์โรจนธรรมจะพาเราไปติดตามการทำงานของตำรวจและก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการคุมเข้มมาตรการรักษาความปลอดภัยของเมืองพัทยานะครับว่าเขาจะทำให้นักท่องเที่ยวเหล่านั้นรู้สึกปลอดภัยและอุ่นใจในการมาเที่ยวเมืองพัทยาอย่างไรในช่วงนี้ไปพบกับคุณศิรินันท์โรจนธรรมกันเลยครับ
สวัสดีคุณผู้ชมคะรายการเมืองไทยใช่เลยวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาที่พัทยาค่ะพัทยานี่ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวทั่วโลกนะคะมาอยู่ที่นี่กันมากมายทีเดียวแต่ละปีและในช่วงนี้เป็นช่วง high season แล้วด้วยนะคะ ในช่วงสถานการณ์ของ ก่อการวินาศกรรมของปารีสที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ จะมีผลต่อพัทยาอย่างไรบ้างมีผลต่อนักท่องเที่ยวอย่างไรกันบ้างในวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับท่านผู้กำกับสภ.เมืองพัทยาแล้วก็รวมทั้ง ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะไปตรวจตาตาม จุดเสี่ยงต่างๆของเมืองพัทยาในวันนี้ค่ะเดี๋ยวตามกันไปได้เลยค่ะ สถานีตำรวจที่พัทยาเนี่ยนะคะได้มีการดูแลนักท่องเที่ยวอย่างไรบ้างวันนี้พาคุณผู้ชมมารู้จักกับท่านผู้กำกับสุขทัศน์พุ่มพันธ์ม่วงค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้กำกับค่ะ เหตุการณ์ของปารีสก็คือเหตุการณ์ก่อการร้ายในปารีสเนี่ยมันมีผลเกี่ยวข้องกับนักท่องเที่ยวในพัทยาไหมคะ
ครับก็คงเชื่อว่าน่าจะมีผลเพราะว่าเป็นเหตุการณ์ การกระทำเกี่ยวกับชาวต่างชาติซึ่งถูก กระทำที่ว่าโดนระเบิดใช่ไหมครับวินาศกรรม
ค่ะค่ะแล้วท่านมีมาตรการในการดูแลนักท่องเที่ยวอย่างไรบ้างคะในช่วงนี้
ครับคือเมื่อก่อนหน้านี้สักพักสัปดาห์แล้วก็มีนโยบายของตล.สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีรองผบ.ตร.นั้นลงมากำชับเกี่ยวกับมาตรการดูแลนักท่องเที่ยวแล้วป้องกันเหตุ
ค่ะ
คือมีมาตรการ10ด้านมาให้เจ้าที่ตำรวจแล้วก็ทหารแล้วก็ฝ่ายปกครองเนี่ยร่วมกันเข้มงวดอยู่แล้ว
ค่ะในส่วนท้องที่ในพัทยานะคะ
ครับ
จุดไหนที่ถือว่าเป็นจุดที่เสี่ยงที่สุด
ก็ถ้ากำหนดจุดลำดับความสำคัญที่นักท่องเที่ยวไปเยอะแล้วก็พักผ่อนกันเยอะน่าจะเป็นแถวเขาพระตำหนักแล้วก็แหลมบาลีไฮครับที่มันนักท่องเที่ยวชาวจีนและชาวต่างชาติเนี่ย
ค่ะ
ไป
ไปท่องเที่ยวกันตรง
ท่องเที่ยวกันคือนอกจากตำรวจทุกหน่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจตม.
ค่ะ
ตำรวจท่องเที่ยวในพัทยาและหน่วยงานอื่นก็เป็นทหารฝ่ายปกครองทหารเรือ ทหารบก
ค่ะ
แล้วก็อำเภอฝ่ายปกครอง รวมทั้งเมืองพัทยาครับที่มีการประสานกำลังกันได้ออกตรวจตาแล้วก็วางกำลังป้องกันเหตุแต่ละจุด
ค่ะท่านคะในช่วงของ ในส่วนของนักท่องเที่ยวที่ในช่วงนี้ high season เนี่ยนะคะมีนักท่องเที่ยวฝรั่งเศสเข้ามาเยอะไหมคะ
ครับ เท่าที่สำรวจเมื่อวานก็ไม่เท่าไหร่ครับ
ไม่เท่าไหร่ค่ะ
ครับผม
ส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวจากประเทศไหนคะ
ก็คือจีนครับ
ค่ะ
จีนกับอินเดียครับอินเดียอันดับ2
ค่ะ ค่ะในส่วนของท้องที่ของท่านเนี่ยในการตรวจตาในช่วงกลางคืนนะคะในส่วนไหนที่จะเดินดูแลนักท่องเที่ยวมากที่สุดเลย
ก็น่าจะเป็น Walking Street ครับ
Walking Street นะคะ
ครับคือสำหรับเจ้าที่ตำรวจแล้วก็หน่วยงานอื่นที่ร่วมกันช่วยกันป้องกันและดูแลนักท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ
ก็ได้ใช้กำลังหลายหน่วยก็ฝากประชาชนที่มีเบาะแสที่จะให้ข้อมูลกับตำรวจแล้วก็เจ้าที่ฝ่ายปกครองแล้วก็ ทหารเพื่อช่วยในการป้องกันเหตุหรือมีอะไรก็ฝากติดต่อมาให้ข้อมูลกับ ทางเราได้ครับ
ค่ะวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณท่านผู้กำกับมากค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ตรงนี้นะคะคือท่าเรือแหลมบริหายค่ะก็เป็นจุดรวมของนักท่องเที่ยวตรงนี้จะไปไหนบ้างคะท่านสารวัตรคะ
เป็นจุดรวมของนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปเที่ยวที่เกาะล้านครับ
ค่ะ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เนี่ยจะมาลงเรือที่นี่
ครับ
นะคะก็เรียกว่าเป็นศูนย์รวมของนักท่องเที่ยวทั้งหมดนะคะ
ศูนย์รวมนักท่องเที่ยว
หลังจากที่มีเหตุวินาศกรรมที่ปารีสแล้วเนี่ย คนตรงนี้จะหายไปไหมคะ
ยังไม่หายครับ
ยังไม่หายนักท่องเที่ยวยังเท่าเดิมอยู่
ครับ เท่าเดิม
ค่ะแล้วที่ต้องมาตรวจจุดนี้ทุกๆวันเนี่ยมันเกิดเหตุอะไรขึ้นบ้างคะตรงนี้
ส่วนมากก็จะเป็น เกี่ยวกับคดีลักทรัพย์นะครับ รถจักรยานยนต์แล้วก็ พวก ล้วงกระเป๋า
อ๋อ
นักท่องเที่ยว
ค่ะ มันเป็นคดีเล็กๆแต่ว่าก็ถือว่าเป็น
คดีเล็กๆกระทบต่อ
ภาพพจน์
นักท่องเที่ยวภาพพจน์ของนักท่องเที่ยว
อ๋อค่ะ ก็เลยทุกคนเนี่ยเวลาที่จะมาลงเรือตรงนี้ก็ต้องจอดรถไว้ใกล้เคียงตรงนี้นะคะ
ครับครับ
จุดนี้คือถือว่าเป็นจุดเสี่ยงจุดหนึ่งที่เจ้าหน้าที่ต้องมาตรวจตานะคะ
ครับถือว่า ใช่ครับ
ป้ายเตือนสัญญาณนะฮะระวังทรัพย์สินเพราะมีการเหตุวิ่งราวทรัพย์นะครับก็ทางโรงพักเราก็จัด เป็นป้ายสัญญาณเตือนกับแผงไฟในเวลากลางคืนนะเตือน ป้องกันนักท่องเที่ยว เพราะ บนเขานี่เคยมีเหตุการวิ่งราวทรัพย์การชิงทรัพย์และก็คดีข่มขืนนะฮะจากพัทยา ของทางโรงพักพัทยาก็จัดเจ้าที่มาตรวจสอบและตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะครับให้ตำรวจขึ้นมาตรวจ แล้วก็ให้ตำรวจอาสาวนมาดูทุกชั่วโมงนะฮะ ผลัดกันหมุนขึ้นมาเพราะเนื่องจากมีเหตุก็เกรงว่าจะมีปัญหาก็จะ ให้เจ้าที่ขึ้นมาตรวจบ่อยครั้งขึ้นจากปกติครับ ส่วนรถยนต์20ก็จะวิ่งตรวจ ระงับเหตุโดยทั่วไป ทั้งพัทยาครับ อันนี้ก็เป็น บริเวณเขาพระตำหนักนะฮะก็จะมี เสด็จเตี่ยองค์กรมหลวงชุมพรนะครับ อยู่ที่ทางด้านประทับอยู่ที่ทางด้านยอดเขานะฮะเป็นพระบรมรูป ก็จะมีพวกนักท่องเที่ยว จะมาจอดรถเพื่อจะขึ้นไป สักการะบูชานะครับแล้วก็ช่วงเย็นก็จะมีพวกร้านกาแฟมีนักท่องเที่ยวมาจุดชมวิวครับ ของตัวเมืองพัทยาจุดนี้จะเห็นทั้งเมืองพัทยานะครับที่เขาคือเป็นจุดสำคัญมากเลยที่นักท่องเที่ยวจะมาแล้วก็จะมีเหตุบ่อยบ่อยครั้งนะครับ
จุดเสี่ยงตรงนี้ส่วนใหญ่ที่จะพบ เรื่องอะไรคะตรงนี้
อันนี้ก็จะเป็น เหตุลักทรัพย์นะฮะวิ่งราวทรัพย์แล้วก็เคยมีเหตุคดีข่มขืนนักท่องเที่ยวในยามค่ำคืนนะครับเพราะโดยรอบเนี่ยก็คือโดยกลางวันส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ค่ะ
องค์พระกรมหลวงชุมพรนะครับเขตอุดมศักดิ์ก็จะมานักท่องเที่ยวจะมาสักการะแล้วก็จะมีจุดชมวิวณบริเวณนี้และโดยรอบเขาเนี่ยเขาพระตำหนัก
ค่ะค่ะ ค่ะ
กลางคืนก็จะปิดประมาณ5 ทุ่มนะครับ ก็จะมีจุดชมวิวต่างๆซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถไปได้ก็จะมีเหตุ เกิดขึ้นได้ในตอนค่ำคืนในส่วนใหญ่ครับ
นักท่องเที่ยวที่พัทยาเป็นอย่างไรกันบ้างวันนี้คุณผู้ชมคงจะทราบกันแล้วนะคะว่าเหมือนเดิมนะคะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นพัทยาคงยังปลอดภัยเพราะว่ายังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ความปลอดภัยแล้วก็ดูแลพวกเรากันอยู่วันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านนะคะท่านรองสารวัตรท่านสารวัตรค่ะขอบคุณมากค่ะ
เรียกได้ว่าเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายนะครับที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการดูแลและก็คุมเข้มมาตรการรักษาความปลอดภัยและความมั่นคงของประเทศนั้นทำงานอย่างเต็มที่นะครับแน่นอนครับความสำคัญที่สุดของนักท่องเที่ยวที่มาเยือนเมืองไทยทุกคนนั่นก็คือความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับก็ขึ้นอยู่กับทุกคนนะครับทุกท่านด้วยในฐานะเจ้าบ้านเป็นหูเป็นตาแทนเจ้าหน้าที่ในเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับในช่วงต่อไปนะครับน้องต้น อธิวัฒน์ สนิทวงศ์ ณ อยุธยาพิธีกรของเราจะพาไปพบกับช่วงของคนของประชาชนไปติดตามวิสัยทัศน์และสไตล์การทำงานของบุคคลที่เราคัดเลือกมาแล้วว่าเป็นคนที่อุทิศตนเพื่อส่วนรวมจริงๆไปพบกับน้องต้นในช่วงนี้กันเลยครับ
อ้าย อ้าว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกันอีกแล้วนะครับแม่วันนี้นะครับบรรยากาศสดชื่นมากน้อยครั้งจริงๆนะครับที่จะได้สัมผัสกับบรรยากาศที่เขียวและสดชื่นมีทั้งต้นไม้ใบหญ้าและก็นกโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะครับธรรมชาติจริงๆนะครับ ในเมืองกรุงจะหาโอกาสแบบนี้ได้ยากมากเลยนะครับ และในช่วงคนของประชาชนวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นนะครับเดี๋ยวตามผมไปเลยครับรับรองว่าคุณผู้ชมห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดนะครับไปครับ ผมก็นั่งอยู่กับแขกรับเชิญของเราแล้วนะครับซึ่งท่านก็เป็นผู้ที่มีความคิดนะครับหรือว่าหลักการคิดเพื่อคนของสังคมของเราเนี่ยยังไงกันบ้างเดี๋ยวเรามาคุยกับท่านกันดีกว่านะครับขอเชิญพบกับพลโทณัฐพิพัฒน์พิทักษ์ชาติครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
หลังจากที่ท่านเกษียณแล้วเนี่ยท่านได้ใช้เวลาส่วนใหญ่แล้วทำอะไรบ้างครับตอนนี้ครับ
ผมก็ได้ใช้ วิชาความรู้ จากที่ผมเคยทำงานมา
ครับ
งานของผมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการทำราชการเกี่ยวกับด้านการศึกษามาโดยตลอด
อืม
เพราะฉะนั้นผมก็มาดูแล้วว่า บรรดาเด็กๆเนี่ย คนยากคนจนเนี่ยโดยเฉพาะ ที่ยังไม่ค่อยมีรายได้นะพ่อแม่ยากจนเนี่ยเขายังไม่มีโอกาสที่จะเข้าถึงการศึกษา
ครับ อือฮึ อือฮึ
อย่างพร้อมมูลนะครับเพราะขาดปัจจัยหลายๆอย่าง
ครับผม
โดยเฉพาะเรื่องเงินทองต่างๆเนี่ย ผมก็เลย สอนกวดวิชาให้กับ เด็กๆเหล่านี้นะครับโดย ไม่คิดมูลค่า
หมายถึงว่าสำหรับเด็กๆเยาวชนที่สนใจจะ ตั้งอนาคตเกี่ยวกับทางงานสายทหาร
ครับ
นะฮะทั้งหลายใช่ไหม
ใช่ครับเช่นการเช่า
ท่านก็ไปสอนให้เขา
นักเรียนทหารนักเรียนเตรียมทหาร
ครับ
นะครับต่างๆเนี่ย บางครั้งก็สอนไปถึงชั้น ระดับม.5 ม.6 เข้ามหาวิทยาลัย
อือฮึ ครับ
ด้วยนะครับซึ่ง
ครับ
ผมก็สอน ผ่านไปหลายรุ่นแล้วนะครับ
มีหลักเกณฑ์ไหมครับในการคัดเลือกสำหรับผู้ที่จะมา เรียนกับท่านนะครับ
ก็ไม่มีหลักเกณฑ์ใดๆนะครับก็ คือความสนใจใฝ่รู้ที่จะเรียนเท่านั้นเองนะครับ
ดูจากความตั้งใจเขา
ดูจากความตั้งใจที่จะเรียนนะครับ ถ้าเรามาดีไซน์การศึกษาของเราใหม่เนี่ยให้เข้าถึงซึ่ง ความคิดได้เนี่ยนะครับ มันจะสอดคล้องกับ การที่ว่าเราส่งเสริมจะให้เกิดระบอบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ได้ดีเลยนะครับ
ยกตัวอย่างได้ไหมครับอย่างที่ท่าน
ยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างได้ครับที่อย่างง่ายที่สุดเลยนะครับ
ครับ
อย่างวิชาประวัติศาสตร์อย่างเงี้ย
ครับ
ประวัติศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่า ทำไมนะพม่าเนี่ย ถึงชอบมาตีกรุงศรีอยุธยาเนี่ย
อือฮึ
มาทางด่านเจดีย์3 องค์กันอยู่เรื่อยตลอดเวลานะครับ
ครับ <laughs>
ซึ่งก็น่าคิดนะครับ
ครับ
ถ้าเราตั้งปัญหานี้ขึ้นมาแล้วก็ให้เด็กเนี่ย นะครับได้พยายาม ใช้ความคิดความอ่านดู
ครับ
นะครับ คำเฉลยที่ถูกต้องเนี่ยก็คือ เขาเรียกว่า ระยะทางสั้น
อืม
ภาษาอังกฤษเรียกว่า short distance
ครับ
เอาแผนที่มาเลย
อือฮึ
อาจารย์เอาแผนที่มาวางให้ดูเลยแล้วก็วัดระยะมาเลย จากตองอูก็ตามจากอังวะก็ตามจากหงสาวดีหรืออะไรต่างๆก็ตามนะครับ
ครับ
ที่ขณะนั้นเนี่ยพม่าเอาไปเป็นเมืองหลวงอยู่
ครับ
แล้วก็เอาไม้บรรทัดวัดเลยจะเห็นได้ว่า
อืม
สั้นที่สุด
เป็นระยะทางที่ใกล้ที่สุดละ
ใกล้ที่สุดซึ่งหลักการใกล้ที่สุดเนี่ยมันเป็นหลักยุทธศาสตร์อยู่แล้ว
ครับ
นะครับไม่มีใครอยากจะเดินทางไกลใช่ไหมครับ
ครับ
อย่างวิชาภูมิศาสตร์เห็นไหมฮะภูมิศาสตร์ว่าทำไมว่าประเทศไทยเนี่ย
ครับ
นะครับ
ครับ
มันถึงว่าเวลาถึงหน้าร้อนเนี่ยถึงได้ร้อนนะ
อืม
เพราะเราก็มาดูจากโซนที่ตั้งใช่ไหมครับ
ครับ
เส้นลุ้งเส้นแวงใช่ไหมฮะ อยู่บริเวณตรงกลางใช่ไหมฮะตรงกลางเนี่ยโลกมันป่องใช่ไหม
ครับ
มันก็อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มาก
อ๋อ
เมื่ออะไรที่มันอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มาก
ก็จะร้อน
มันก็ย่อมร้อนใช่ไหมครับ
โอ้ โอ้
เหนื่อยไหม
ท่านไม่เหนื่อยเลยผมละเหนื่อยนานๆออกกำลังทีแสดงว่าท่านออกกำลังอยู่ตลอดใช่ไหมฮะ
เมื่อก่อนเล่นเทนนิสนะฮะ
ครับ
แล้วก็วางมือไปได้พักใหญ่ๆแล้วก็ กลับมาต้องมาเล่นกีฬาใหม่นะครับพุงใหญ่เบาๆ
แต่เป็นกีฬาเบาๆสมวัยใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนี้ผมเห็นว่า ระบบพวกเขาเรียกอะไรนะ social network เนี่ย
ครับ
มีอิทธิพลต่อ ประชากรบนโลกมนุษย์เนี่ยมากเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
แล้วในมุมความคิดของท่านเนี่ยท่านคิดว่า มีความคิดเห็นยังไงบ้างครับเกี่ยวกับระบบ social network ที่เข้ามาในยุคปัจจุบันเนี่ย
คือเวลาลักษณะของคนเนี่ยจะมีความรู้สึกกับความนึกคิด นะครับ
ครับ
ช่องไลค์เนี่ยก็คือหมายความว่าช่องของความรู้สึก
รู้สึก
รู้สึกชอบไม่ชอบ
เห็นและชอบ
ชอบไม่ชอบนะครับ
นะครับ
ส่วนช่องสองเนี่ยช่องความนึกคิดเนี่ย คือใช่หรือไม่ใช่
อื
ใช่ไหมครับ
มครับ
ส่วนช่องสุดท้ายเนี่ยคือแชร์เนี่ย
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
คือแชร์เนี่ยหมายความว่าโชว์หรือไม่โชว์
อื
ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับ
ม อืมอันนี้ปัจจุบันเนี่ยแสดงว่าหลายๆคนใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กหรือเจ้าตัว Facebook อะไรเนี่ย ไม่ถูกวัตถุประสงค์ หรือว่าใช้ผิดวัตถุประสงค์ครับ
ผมว่าส่วนใหญ่แล้วใช้ไม่ค่อยจะ ถูกวัตถุประสงค์
ตรงจุดไหนครับ
ตรงจุดที่ว่าหมายความว่าส่วนมากจะใช้ไลค์ซะมากกว่า
ใช้ความรู้สึกมากกว่า
ไลค์ใช้ความรู้สึกมากกว่า
แต่ไม่ได้ใช้ความคิดความนึกคิดเลย
ไม่ได้ใช้ความนึกคิดซึ่งผิดหลักมนุษย์เพราะว่าหลักมนุษย์โดยธรรมดาแล้วเนี่ยจะต้องใช้ความ
อืม
นึกคิดนำความรู้สึก แต่ปรากฏว่าใน Facebook ดูแล้วปรากฏว่าไม่ค่อยแสดงความนึกคิดกัน
ใช้ความรู้สึก
ปรากฏว่าใช้ความรู้สึกไลค์กันเนี่ย
ไลค์กันอย่างเดียวเลย
เยอะเหลือเกินผมเห็นเนี่ยบางอันเนี่ยเป็นพันเลยแต่ปรากฏมีความนึกคิดเป็นร้อยอยากให้หันมาใช้ช่องสองเนี่ยมากที่สุด
ช่องคอมเมนต์นะฮะ
ช่องคอมเมนต์นะครับ
แสดงความคิดเห็น
เพราะว่าเหตุผลก็คือว่าให้สอดคล้องกับ การส่งเสริมระบอบประชาธิปไตยนะซึ่งระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเรื่องความคิดเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุด
มันต้องมาจากหลายความคิด
มาจากไหนความคิดเนี่ย
ถึงจะเป็นประชาธิปไตยอย่างสมบูรณ์
ถึงจะเป็นประชาธิปไตยสมบูรณ์และต้องเป็นความคิดที่มีเหตุผลด้วยนะครับ
ครับเดี๋ยววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราในวันนี้ก่อนนะครับขอบคุณนะครับท่านครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอกาสหน้าจะมาคุย
ช่วงนี้น้องครีมมัคคุเทศก์กิตติมศักดิ์ของเรารอจะพาท่านไปพบกับสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจประจำสัปดาห์นี้อีกแล้วนะครับส่วนสัปดาห์นี้จะเป็นที่ไหนนั้นไปพบกับน้องครีมในช่วงนี้กันเลยครับ
คุณผู้ชมคะด้านหลังของครีมนะคะก็คือทางขึ้นของเขื่อนขุนด่านปราการชลค่ะซึ่งสวยงามมากๆเลยนะคะครีมก็มาวิ่งจ็อกกิ้งที่นี่ค่ะและถ้าท่านผู้ชมนะคะจะมาที่นี่นะคะอย่าลืมนะคะขึ้นมาวิ่งแบบครีมนะคะได้ทั้งบรรยากาศที่ดีและก็สุขภาพที่ดีค่ะไปวิ่งกันต่อค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยค่ะคุณผู้ชมว่าวันนี้นะคะครีมได้มาวิ่งที่เขื่อนแห่งนี้ค่ะและที่สำคัญนะคะบรรยากาศเนี่ยสวยงามมากๆเลยละค่ะด้านหลังของครีมนะคะแล้วก็รอบๆตัวครีมเนี่ยค่ะเต็มไปด้วยภูเขานะคะแล้วก็เขื่อนค่ะน้ำตรงนี้ก็สะอาดมากๆเลยนะคะอยากให้คุณผู้ชมนะคะได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะคะเขื่อนขุนด่านปราการชลค่ะเดี๋ยวครีมจะพาไปดูอะไรที่แบบว่าน่าตื่นเต้นอีกนิดนึงนะคะไปค่ะ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ นี่เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติด้วยนะคะเขื่อนขุนด่านปราการชลแห่งนี้ค่ะ และที่สำคัญนะคะที่นี่นะคะเขาก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย มีน้ำตกนะคะหลายที่เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันนะคะ นี่เลยล่องเรือชมธรรมชาติแล้วก็น้ำตกนะคะ มีน้ำตกต้นน้ำค่ะ ไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนเลยนะ แต่สวยมากในรูปนะคะ แล้วก็น้ำตกช่องลมค่ะหูสวยจริงๆอ่ะน่าไปมากเลย แล้วก็น้ำตก คลองคลามนะคะ อันนี้ก็สวยงามมากๆค่ะ แล้วก็ยังมีน้ำตกผางามงอนด้วยนะคะ สวยงามมากดูสิคะคุณผู้ชม แล้วก็สามารถที่จะมาเช่าล่องเรือได้เลยนะคะ ราคาก็ไม่แพงค่ะ ถ้าคิดเป็นคนนะคะก็ 200 บาทเอง เป็นของคนไทยทั้งนั้นค่ะ มาอุดหนุนนะคะ เมืองไทยใช่เลยเนี่ยแหละค่ะ ตอนนี้นะคะก็โชคดีมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องเดินเองนะคะ เพราะว่าวิ่งจ็อกกิ้งมาเหนื่อยแล้วค่ะ มีคุณลุงนะคะ วันนี้ขับพาพวกเรานะคะ รายการเมืองไทยใช่เลยนะคะ มาเที่ยวที่สันเขื่อนใช่ไหมคะคุณลุงคะ
ใช่ครับนี่คือเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับเป็นโครงการราชดำริของในหลวงของเรานะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราจะเดินทางไปกลับบนสันเขื่อนนี่ประมาณ 20 นาทีครับ
20 นาทีไปกลับเหรอคะคุณลุง
ไปกลับประมาณระยะทางไปกลับ 6 กิโลครับ
6 กิโล
ครับโดยสันเขื่อนของเราเป็นสันเขื่อนที่ยาวที่สุดในโลกนะครับเป็นเขื่อนคอนกรีตบด้อัดใช้ระบบเถ้าถ่านลิกไนต์มาผสมคอนกรีต
โอ
มีความสูง 93 เมตรฐานล่างกว้าง 89 เมตรผิวจราจรที่รถเราวิ่งอยู่นี่กว้าง 8 เมตร ระดับเก็บกักของน้ำสูง 91 เมตรเขื่อนเราสูง 93 เมตร
ไม่น่าเชื่อว่าด้านนี้นะคะคุณผู้ชมน้ำสูงมากแต่ด้านนี้คือทำไมมันถึงแตกต่างกันอย่างเงี้ยคะ
อันด้านขวาซ้ายมือเราเป็นหน้าเขื่อนครับรับน้ำมาจากเหวนรก
เหวนรก
เหวนรกกลางเขาใหญ่นะเทือกเขาใหญ่นะครับ
เหวนรกโอ้โหแค่ชื่อนี่ก็
ครับ ที่ช้างตกตายนั่นนะครับ เราสามารถนั่งเรือเข้าไปท่องเที่ยวได้โดยมีเรือของชาวบ้านพานำท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ
แต่เราไปไม่ถึงเหวนรกเราจะไปแค่ต้นน้ำโดยนั่งเรือไปประมาณ9
ค่ะ
กิโลครับ
9 กิโล
เดินทัพไปเมืองอยุธยา
ค่ะ
ท่านขุนหาญรู้ขึ้นมาก็ให้ม้าเร็วไปแจ้งอยุธยา และส่วนท่านขุนหาญเองก็ระดมไพร่พลแถวนี้นะครับ เพื่อเป็นพวกทำเป็นกองโจรรอบโจมตีเขมรระหว่างโจมตีทัพเขมรอยู่ทัพหลวงอยุธยาก็มาทันแล้วก็ทำการโจมตีเขมรแตกครับ เมื่อเขมรแตกพระเจ้าอยู่หัวสมัยนั้นก็พระราชทานชื่อท่านให้ใหม่จากขุนหาญพิทักษ์ไพวันเป็นขุนด่านเป็นเจ้าของเมืองหน้าด่านอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อ
เราจะเข้ามาสุดสันเขื่อนแล้วนะครับ เขื่อนเราเป็นเขื่อนคอนกรีตบดอัดยาวที่สุดในโลกนะครับ ช่วงนี้เราจะระเบิดเขาเข้าไปนะครับเมื่อเอาตัวเขื่อนวางมาในร่องเขา และเราก็จะตัดให้เป็นหน้าผาเพื่อการสไลด์ลงมา เมื่อเราตัดเสร็จแล้วเราก็ยิงหมุดเข้าไปครับเมื่อใส่ตะแกรงเหล็กและยิงคอนกรีตเข้าไปเขาเรียกว่าช็อคคอนกรีตนะครับแต่ก่อนจะช็อคคอนกรีตเราได้ใส่ฟิลเตอร์เพื่อระบายน้ำกันการอิ่มตัวของดินการพังสไลด์ลงมาเราใส่ฟิลเตอร์ไว้รอบตัวหน้าผานะครับ นี่คือเป็นผลประโยชน์ของการป้องกันหน้าผาพังนะครับ นี่นะครับสิ้นสุดแล้วครับ เขื่อนขุนด่านปราการชล มีความสูงถึง 93 เมตร ฐานล่างกว้าง 89 เมตร บนผิวจราจรที่เราวิ่งนี่ 8 เมตรบรรจุน้ำระดับ 91 เมตรปริมาตรน้ำ 224 ล้านลูกบาศก์เมตร นี่แหละครับนะครับ ตอนนี้เราเก็บกักน้ำมาได้ 11 ปีแล้วครับ เริ่มดำเนินการมา36ว่าและปฏิบัติงานได้เมื่อปี 42 พอ 44 ในหลวงเสด็จมาทรงงานและวางศิลาฤกษ์พอ 47 ก็เสร็จสิ้นพอ 49 พระเจ้าแผ่นดินก็เปลี่ยนชื่อให้ใหม่โดยพระราชทานชื่อเขื่อนขุนด่านเขื่อนของท่าด่านเป็นขุนด่านปราการชล ขุนด่านคือชื่อเจ้าพ่อปราการคือตัวกั้นชนคือน้ำนี่คือความหมายของท่าน เทือกเขาใหญ่ทั้งหมดครับ อันนี้เป็นเศษเขาที่เราระเบิดออกมาทำเขื่อนแล้วนี่เป็นตีนเขาที่เหลือนะครับ
ว้าคุณผู้ชมเสียดายจังเลยค่ะ เวลามีน้อยมากเลยนะคะแต่ว่าความสวยงามของที่นี่นะคะ มีเยอะมากมายเลยค่ะ และในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณลุงยอดมากๆเลยนะคะ ที่มาให้ข้อมูลกับพวกเราในวันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะคุณลุง
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ รายการเมืองไทยใช่เลยต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เมืองไทยใช่เลย
และนี่คือทั้งหมดนะครับของเรื่องราวที่น่าสนใจที่เรานำเสนอในเมืองไทยใช่เลยประจำสัปดาห์นี้นะครับแฟนๆรายการทุกท่านสามารถชมรายการของเราย้อนหลังได้ผ่านทาง facebook.com นะครับสำหรับวันนี้เวลาของเมืองไทยใช่เลยหมดลงเพียงเท่านี้ผมและทีมงานขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ